นานมากนานมากครับก็ต้องประมาณโอ้ยเกือบ20 แล้วเราถ่ายได้ครับแล้วก็ถ่ายกัน4 ปีฮะแล้วก็
นับตั้งแต่แสดงหนังไทยโอปปาติกาด้วยกันก็เป็นเวลา 14 ปีแล้วนะคะที่ชาคริตแย้มนามกับเต๋าสมชายเข็มกลัดไม่เจอกันในกองถ่ายเลย
หลังจากนั้นก็เจอแบบตายมากแล้วก็โอ้ยเลิกถ่าย โอปปาติกาถ่ายกัน4 ปีฮะ
กลับมา reunion ครั้งนี้ค่ะในซีรีส์แนวบูแอคชั่นเรื่องสัตว์เสือนะคะ ของผู้กำกับอู๋ธนากรโปษยานนท์รับบทนำกันทั้งคู่ค่ะ แต่อยู่คนละฝั่งกัน คนหนึงเป็นตำรวจ อีกคนเป็นโจร คุณผู้ชมก็น่าจะเดาได้นะคะ ว่าใครอยู่ฝั่งไหนค่ะ ซึ่งสำหรับพี่คริสนะคะ หลัง fade จากงานหน้าจอไปเป็น Family Man แล้วก็ทำรายการออนไลน์ หลักๆก็จะอัปเดตชีวิตผ่านเพจบักโพแย้มนามค่ะ เป็น Official Fan Page ของครอบครัว ที่มีพระเอกประจำเพจก็คือน้องโพนะคะ ลูกชายวัย 5 ขวบ ตอนนี้มีผู้ติดตามหลักล้านแล้วค่ะ แต่เรื่องนี้แหละค่ะ ที่คุณพ่อปลื้มมากก็คือพรสวรรค์ด้านศิลปะเกินวัยนะคะ ให้ของขวัญคุณพ่อด้วยการวาดภาพพระพิฆเนศที่ร่างเองลงสีเอง แล้วก็เตรียมเอาไปใส่กรอบด้วย ชื่นใจนะคะ เพราะว่าตั้งแต่ลูกชายอินกับงานศิลปะก็มีสมาธิมากขึ้น แล้วก็แทบไม่ติดโซเชียลมีเดียเลย จึงไม่มีปัญหาเรื่องการจำกัดเวลาเล่นโซเชียลของลูกชายค่ะ
น้อยมากครับน้อยมากแล้วบางทีเขาเป็นคนไม่ติดด้วยบางทีเขาดูแป๊บนึงเขาไม่เอาเขาก็วางแล้วแล้วก็จะไปกระโดดไปวาดรูปต่อ ก็ถือว่ามันอยู่ในวัยที่บอกได้แล้วว่าเขา ติดหรือเขาไม่ติดสิ่งที่สำคัญสำหรับพวกเราคือเราอยากให้เขามีสมาธิ มากขึ้นมากกว่า ใช่เพราะว่าด้วยความที่เด็กเดี๋ยวนี้คือ บางครั้งอาจจะห้ามไม่ได้กับการที่แบบว่าไปอยู่ในโลกโซเชียลบ้างอะไรบ้าง ไปเล่น iPad เล่นโทรศัพท์บ้างดูทีวีอะไรบ้างมันก็เป็นบางครั้งที่มันก็คงมีหลุดๆก็ต้องยอมเขาบ้าง แต่ว่าอยากให้เขาแบบได้มีอะไรที่ได้อยู่กับตัวเองเยอะๆ
นานๆจะได้เจอหน้าในอีเวนต์แบบนี้สื่อก็ต้องถามละค่ะว่าลูกชายเป็นดาว TikTok แบบนี้เนี่ยมีแผนเข้าวงการบันเทิงหรือเปล่า ในฐานะคุณพ่อก็บอกว่าไม่อยากรีบนะคะ เพราะว่าอยากจะให้ลูกได้ใช้ชีวิตวัยเด็กแบบปกติก่อน อยากจะเรียนอยากจะทำงานศิลปะอยากเล่นกีฬาก็มีเวลาทำได้ทุกอย่าง แล้วก็ถ้าวันหนึ่งน้องโพเนี่ยสนใจวงการบันเทิงจริง ๆ จะเริ่มทำตอนโตกว่านี้ก็มองว่ายังไม่สายไปค่ะ